รัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์นะครับได้มีการร่วมลงนามในบันทึกข้อตกลง เอ็ม โอ ยู โครงการพัฒนาเกษตรอินทรีย์วิถียโสธรเป็นโมเดลนำร่องภาคอีสานครับ พลเอกฉัตรชัยสาริกัญญารัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์เป็นประธานลงนามข้อตกลงในบันทึกสัญญา เอ็ม โอ ยู โครงการเกษตรอินทรีย์วิถียโสธรระหว่างนายบุญธรรมเลิศสุขีเกษมผู้ว่าราชการจังหวัดยโสธรกับปลัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์และหน่วยงานที่เกี่ยวข้องพร้อมกล่าวถึงนโยบายและแผนการส่งเสริมที่เลือกจังหวัดยโสธรเป็นจังหวัดแรกของภาคอีสานเป็นโมเดลต้นแบบเนื่องจากมีการพัฒนาข้าวเกษตรอินทรีย์ตรงกับนโยบายของกระทรวงเป็นสินค้าที่เหมาะกับภูมิภาคอย่างสมบูรณ์แบบมีความพร้อมตามยุทธศาสตร์เกษตรอินทรีย์มีการส่งเสริมการเกษตรอินทรีย์ครบวงจรส่งเสริมภูมิปัญญาท้องถิ่นและวัฒนธรรมประเพณีเพื่อการค้าการลงทุนและการท่องเที่ยวทั้งนี้เพื่อยกระดับการผลิตให้ได้คุณภาพตามมาตรฐานสากลพร้อมเสริมสร้างความเข้มแข็งของเกษตรกรครอบครัวชุมชนและเพื่ออนุรักษ์ฟื้นฟูพัฒนาทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมผลิตข้าวมีคุณภาพได้มาตรฐานโดยเฉพาะข้าวหอมมะลิอินทรีย์ต้องได้ผลิตภัณฑ์ที่มีคุณภาพเป็นที่ยอมรับเพื่อการส่งออกสามารถแข่งขันกับประเทศเพื่อนบ้านได้
ก็